สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheLy นะฮะก็วันนี้เราจะมาพูดถึง โควิดที่กลับมาระบาดอีกรอบแล้วนะฮะก็ ใครจะเรียกรอบ2หรือรอบใหม่ก็ช่างเถอะฮะแต่ว่ารอบนี้มันถือว่าระบาดหนักมากเลยนะฮะ ซึ่งยอดผู้ติดเชื้อนะฮะที่กำลังเข้าการรักษาอยู่ณเวลานี้นะวันที่ 27 ธันวาวันที่ทำคลิปอยู่นะตอนนี้นะก็คือ ประมาณ 1,900 คนนะครับ ซึ่งข้อมูลมันก็ยังบอกแน่นอนไม่ได้ฮะเพราะว่ายอดมันพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะ สำหรับระลอกใหม่นี้เป็นมายังไงเราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งการระบาดรอบนี้มาจากเจ้าของแพกุ้งที่จังหวัดสมุทรสาครนะเป็นเจ๊อายุ 67 ปีนะฮะน่าจะเป็นผู้หญิงนะถ้าจำไม่ผิด มีอาการป่วยและได้ไปตรวจและเมื่อประมาณวันที่ 16 ธันวาคมนะมีผลออกมาว่าติดเชื้อโควิด -19 นะฮะ โดยเจ้าของแพกุ้งคือผู้ป่วยหมายเลข1ในเคสนี้นะครับ ส่วนเขาติดมาจากไหนหรือผู้ป่วยหมายเลข0คือใครอันนี้ยังไม่มีใครรู้ แล้วก็คงจะยากมากๆนะฮะที่จะหาตัวได้ว่าใครคือหมายเลข0เพราะขนาดการระบาดครั้งแรกที่จีนนะเขายังหาตัวหมายเลข0ยังไม่เจอเลย ขออภัยด้วยนะฮะก็ดีว่าเสียงรอบๆตัวมันจะดังไปหน่อย มีทั้งเด็กเล่นแล้วก็มีทั้งคนเมา และเราจะไม่ไปไล่ไทม์ไลน์ของเจ้าของแพกุ้งกันนะครับเพราะตอนนี้มันก็ระบาดไปทั่วแล้วนะฮะเราจะพูดกันแค่สายพันธุ์ของรอบนี้อะไรกันแบบนี้ ประมาณนี้พอนะฮะ ซึ่งจากที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเราไม่รู้ว่าผู้ป่วยหมายเลข0คือใคร แต่เราสามารถตรวจหาสายพันธุ์ของมันได้ว่าต้นตอมาจากที่ไหน ซึ่งย้อนกลับไปนะในการระบาดรอบแรกของไทยเป็นสายพันธุ์ S นะฮะ S Snake อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ไม่รุนแรงและติดเชื้อยากนะซึ่งตอนนี้สายพันธุ์นี้ก็แทบจะหมดไปแล้วนะครับแล้วก็ มีสายพันธุ์ G นะสายพันธุ์ G คือสายพันธุ์ที่ระบาด มากที่สุดในโลกนะฮะที่ออสเตรเลีย อเมริกาตะวันออกและทวีปยุโรปนะครับ ในไทยก็มีครับแต่จะเป็นพวกที่อยู่ในที่กักกันของรัฐนะฮะก็คือพวกที่บินมาจากต่างประเทศนั่นแหละฮะแล้วก็โดนกักตัวไว้ก่อนประมาณนี้ โดยการระบาดในไทยรอบนี้นะจะเป็น เชื้อสายพันธุ์ GH นะฮะและยังไม่พบการกลายพันธุ์ในตำแหน่งยีน N501Y ฮะซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดการระบาดใหญ่ในประเทศอังกฤษณตอนนี้นะฮะ ก็หลายๆคนอาจจะระแวงนะฮะว่าเฮ้ยกูติดหรือยังวะนะฮะเราก็จะมาดูกันนะครับว่า อาการของโควิดเนี่ยนี่มันมีอะไรบ้าง ซึ่งมันแทบไม่ต่างกับไข้หวัดทั่วไปเลยนะฮะ บางคนเป็นแต่อาจจะไม่ออกอาการนะคือถ้าไม่มาตรวจก็คงไม่เจอแต่ก็มีบางอาการนะที่พอจะบอกได้ว่าเราสุ่มเสี่ยงติดโควิดหรือเปล่านะฮะ สำหรับ อาการไข้หวัดธรรมดาฮะก็จะมีไข้ 37.5 องศาขึ้นไปฮะ มีไข้ต่ำๆถึงมีไข้สูง อาจมีไอจามเล็กน้อย ไม่มีอาการท้องเสีย น้ำมูกไหล มีอาการคัดจมูกทำให้หายใจไม่สะดวก ปวดตามตัวรู้สึกอ่อนเพลีย แต่อาการเหล่านี้เป็นประมาณ 3-4 วัน อาการก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะฮะ ส่วนโควิด-19 จะส่งผลต่อผู้คนในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะฮะ ผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่จะมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง และหายจากโรคได้เองโดยไม่ต้องเข้าการรักษาของโรงพยาบาลนะฮะ อาการของโควิด-19 จะมีดังนี้ ไอแห้งอ่อนเพลียปวดเมื่อยตัว เจ็บคอ ท้องเสีย ตาแดงปวดศีรษะ สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่นและรับรส มีผื่นบนผิวหนังหรือนิ้วเท้าเปลี่ยนสี อันนี้ไม่แน่ใจว่าชัวร์หรือเปล่านะ ไอตรงที่นิ้วเท้าเปลี่ยนสีเนี่ย ต่อมาฮะ หายใจลำบากหรือหายใจถี่ เจ็บหน้าอกหรือแน่นหน้าอกนะฮะ โดยเฉลี่ยแล้วผู้ที่ติดเชื้อไวรัสจะแสดงอาการ 5-6 วัน หรืออาจใช้เวลานานถึง 14 วัน จึงจะแสดงอาการ และสิ่งที่สำคัญที่จะสามารถบอกได้ว่าเรากำลังเป็นโควิด-19 นั้นหรือไม่คือประวัติการเดินทางไปยังพื้นที่ที่เสี่ยง หากใครที่มีเดินทางไปยังพื้นที่ที่มีผู้ป่วยโควิด นั่นหมายความว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นโควิด-19 แต่สิ่งที่จะตอบเราได้ชัดเจนมากที่สุดก็คือการไปตรวจหาเชื้อในโรงพยาบาลนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะ แม้เราจะเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงแต่เราป้องกันตัวเองอย่างดีก็สามารถลดความเสี่ยงได้ แม้เราจะสัมผัสเชื้อมา แต่ถ้าเราไม่นำเชื้อเข้าสู่ปากและจมูกโควิดก็จะทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เพราะเขามีการวิจัยกันมาแล้วว่าถ้าเราอยู่ ใกล้ชิดกับผู้ป่วยยืนคุยกันปกตินะฮะ ถ้าเกิดเขาจามมาแล้วเรากับเขาไม่ใส่แมสทั้งคู่นะ โอกาสเสี่ยงติดเชื้อมีถึง 90% เลยนะครับ แต่ถ้าเราใส่แมสคนติดเชื้อไม่ใส่ โอกาสเสี่ยงก็จะอยู่ที่ 30% นะฮะ ถ้าคนติดเชื้อใส่แมส แต่เราไม่ใส่โอกาสเสี่ยงก็จะแค่ 5% นะฮะ แต่ถ้าใส่กันทั้งคู่โอกาสเสี่ยงก็จะแค่ 1.5% นะฮะ ก็น้อยมาก และสุดท้ายนะฮะ ใส่แมสทั้งคู่แล้วยืนห่างกันสัก 2 เมตรนะ โอกาสติดก็เท่ากับ0นะฮะ ทั้งหมดที่พูดมาก็คือถ้าเกิดอาการไอจามใกล้กันนะฮะ ก็หมายความว่าการสวมแมสและล้างมือบ่อยๆนั้นสำคัญที่สุดนะฮะ ช่วยได้ สำหรับใครที่รู้สึกไม่สบายใจนะฮะ อยากจะตรวจแต่ค่าตรวจก็แพงเหลือเกินนะฮะ โดยขั้นต่ำที่ผมเห็นมาก็คือ 3,000 บาทประมาณนี้นะฮะ แล้วก็รอผลอีก 1-2 วันนะ โดยการตรวจฟรีก็มีนะครับ แต่เราต้อง เข้าข่ายเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นั่นก็คือ ในช่วง 14 วันก่อนมีอาการนั้น เราเดินทางมาจากเขตติดโรคหรือพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่อง 2. ประกอบอาชีพที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้เดินทางมาจากเขตติดโรคหรือพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่องนะฮะ 3. สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วนะฮะ 4. เป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันแล้ว เราก็เช็คอาการเช็คประวัติการเดินทางของเรานะฮะ ถ้าเข้าข่ายก็สามารถไปตรวจที่โรงพยาบาลตามสิทธิ์ของเราได้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคมของใคร ขึ้นกับโรงพยาบาลไหนก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลนั้นนะครับ พอไปพบแพทย์แล้ว ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์นะฮะ ว่าเขาจะให้เราตรวจโควิดหรือเปล่า หรือใครอยากลองโทรสอบถาม ปรึกษาก็ลองโทรไปที่เบอร์ 1130 นะฮะ สายด่วนปสปช.นะฮะ และตอนที่เชื้อเริ่มระบาดในสมุทรสาครนะฮะ เขาก็ได้ประกาศล็อกดาวน์สมุทรสาครตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาถึง 3 มกราคมฮะ ปี 64 เลย สมุทรสงครามก็ประกาศล็อกดาวน์แล้วเหมือนกันนะฮะ ประกาศล็อกดาวน์เป็น 13 วันนะ ตั้งแต่วันที่ 23 ธันวาถึง 4 มกราคม สำหรับการล็อกดาวน์นี้เราต้องทำตัวยังไงบ้างนะฮะ เรามาดูพร้อมๆกันนะ ซึ่งผมก็อยู่ในจังหวัดสมุทรสาครนะ แต่ห่างจากแพกุ้งที่ระบาดอยู่ณตอนนี้ไกลพอสมควรเลยนะฮะ กฎของการล็อกดาวน์ก็จะมีดังนี้นะครับ อันนี้ในสมุทรสาครนะ ที่อื่นผมไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ก็คือห้ามออกจากบ้านหรือที่พักตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มถึงตี 5 นะฮะ เขตตลาดกุ้งกับหอพักสี่เมืองเป็นเขตห้ามเข้าออก 14 วันตั้งแต่ที่เขาประกาศนะฮะ ปิดสถานบริการชั่วคราว 14 วัน เช่น สถานศึกษา สนามกีฬา สนามมวย สนามเด็กเล่น สถาบันกวดวิชา สถานรับเลี้ยงเด็กห้างสรรพสินค้า และ อีกหลายๆที่ที่ผู้คนแออัดประมาณนี้นะ ทั้งนี้ก็แล้วแต่เคสไปอีกนะ ร้านสะดวกซื้อ ก็ต้องปิด 4 ทุ่มถึงตี 5 เช่นกันนะฮะ ร้านอาหารเครื่องดื่มเปิดขายปกติแต่ต้องซื้อกลับไปทานที่บ้านเท่านั้นนะฮะ ก็แล้วนี้ก็ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วด้วยนะฮะ หลายคนก็อยากจะเดินทางกลับบ้านนะฮะ ทางรัฐก็ได้แถลงว่าไม่มีการ ล็อกดาวน์พื้นที่อื่นนะ สามารถเดินทางได้ยกเว้นสมุทรสาคร ที่เป็นพื้นที่สีแดง แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าห้ามคนสมุทรสาครเดินทางนะ แต่พูดถึงตามหลักแล้วมันก็ไม่ควรเดินทาง เพราะอย่างที่บอกนะฮะ บางคนมีเชื้อแต่ไม่แสดงอาการก็มี อีกอย่างถึงเดินทางไปบางจังหวัดตรวจสอบว่าเรามาจากสมุทรสาคร บางที่เขาก็ไม่ให้เราผ่าน บางที่เขาก็ให้กักตัวนะฮะ แบบนี้ก็สู้นอนอยู่บ้านดีกว่าฮะ โดยตอนนี้ทางรัฐได้แบ่งกลุ่มเป็น4สีนะฮะ ก็ได้แก่ตอนนี้นะพื้นที่สีแดงเป็นพื้นที่ควบคุมที่สูงที่สุดนะ คือสมุทรสาคร สมุทรสงคราม และระยอง จะมีมาตรการดังนี้นะครับ จำกัด เวลาเปิดปิดสถานประกอบการที่มีความจำเป็นนะฮะ ปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ห้ามแรงงานต่างด้าวเคลื่อนย้ายเข้าออกจากพื้นที่โดยเด็ดขาด ควบคุมการเข้าออกของยานพาหนะและบุคคลคนไทยโดยไม่ให้กระทบการค้าและอุตสาหกรรมมากเกินจำเป็น ให้มีการจัดตั้งด่านตรวจคัดกรองจุดสกัดและสายตรวจ เพื่อให้มีการควบคุมการเข้าออกเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมาใช้มาตรการ work from home อย่างเต็มขีดความสามารถ สถานศึกษาปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ งดจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมากทุกรูปแบบ ทุกสถานประกอบการและโรงงานที่ยังเปิดดำเนินการให้เน้นมาตรการป้องกันโควิด-19 อย่างเต็มขีดความสามารถ ทั้งในบริเวณโรงงานและที่พัก หากไม่สามารถดำเนินการได้ตามกำหนดให้พิจารณาหยุดการดำเนินการ การประมงสามารถดำเนินการได้แต่ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ก่อนออกเรือ ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมจะสนับสนุนด้านบุคลากรทางการแพทย์ในการตรวจหาเชื้อเชิงรุกทางทะเล เร่งรัดการตรวจหาผู้ติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยง กลุ่มบุคคลที่เสี่ยง และกิจกรรมกิจการที่เสี่ยง แยกกักตัวผู้ติดเชื้อด้วยการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามตามขีดความสามารถ อันนี้กระทรวงกลาโหมสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ พิจารณาเยียวยาและดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวผู้ติดเชื้อตามขีดความสามารถ ต่อมาพื้นที่สีส้มก็คือ พื้นที่ควบคุมปกติก็จะเป็นจังหวัดที่ติดกับพื้นที่สีแดงนะฮะหรือพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่า 10 ราย และมีแนวโน้มผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น เช่นกรุงเทพนครปฐมราชบุรี มาตรการก็คือ พิจารณาการตรวจหาเชื้อเชิงรุกในพื้นที่เสี่ยง กลุ่มบุคคลที่เสี่ยง และกิจกรรมกิจการที่เสี่ยง พิจารณากำหนดเวลาปิดและเปิดสถานประกอบการที่มีความจำเป็นตามความเหมาะสม พิจารณาปิดหรือจำกัดเวลาปิดเปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด ห้ามแรงงานต่างด้าวย้ายเข้าออกพื้นที่ ให้ประสานจัดตั้งด่านคัดกรองกับจังหวัดพื้นที่สีแดงตามความเหมาะสม ให้ใช้มาตรการ work from home สำหรับบุคคลที่มาจากพื้นที่สีแดง ให้สถานศึกษาพิจารณาหยุดการเรียนการสอน หรือการเรียนการสอนแบบออนไลน์ หลีกเลี่ยงจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมาก สถานประกอบการและโรงงานที่ยังเปิดดำเนินการให้เน้นมาตรการป้องกันโควิด-19 ทั้งในบริเวณโรงงานและที่พักคนงาน หากไม่สามารถดำเนินการได้ตามที่สบค.กำหนดให้พิจารณาหยุดการดำเนินการแทน ก็คล้ายๆกับสีแดงนะ เฝ้าระวังการลักลอบเข้ามาในพื้นที่ของแรงงานต่างด้าวที่มีจากพื้นที่สีแดง หากตรวจพบให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ ต่อมาพื้นที่สีเหลืองคือพื้นที่เฝ้าระวังสูง ก็จะเป็นพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อไม่เกิน 10 ราย และมีแนวโน้มควบคุมสถานการณ์ได้ ตอนนี้ก็มีประมาณ ตอนทำคลิปมันตอนหาข้อมูลมีประมาณ 25 จังหวัดนะฮะ แต่เมื่อกี้เห็นข่าวแวบๆมันไปครึ่งประเทศแล้วที่มีผู้ติดเชื้อนะฮะ สำหรับมาตรการในพื้นที่สีเหลืองก็คือ เร่งรัดการตรวจหาผู้ติดเชื้อในพื้นที่เสี่ยงกลุ่มบุคคลที่เสี่ยงและกิจการกิจกรรมที่เสี่ยง พิจารณาปิดหรือจำกัดเวลาปิดเปิดสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดตามความเหมาะสม ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกันหมดนะ ห้ามแรงงานต่างด้าวเคลื่อนย้ายเข้าออกจากพื้นที่ พิจารณาใช้มาตรการ work from home ตามความเหมาะสม พิจารณาใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของระบบตามความเหมาะสม หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีการรวมคนจำนวนมากทุกรูปแบบ และสุดท้ายนะ พื้นที่สีเขียวคือพื้นที่เฝ้าระวัง เป็นพื้นที่ที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อ และไม่มีสิ่งบอกเหตุว่าจะมีผู้ติดเชื้อ ให้มีมาตรการตรวจหาผู้ติดเชื้อ เชิงรุกในพื้นที่เสี่ยง กลุ่มบุคคลที่เสี่ยง และกิจการกิจกรรมที่เสี่ยง สำหรับการจัดกิจกรรมฉลองปีใหม่ และการจัดกิจกรรมในวันปี 64 ต้องดำเนินการดังนี้ พื้นที่สีแดงให้งดจัดกิจกรรมฉลองทุกชนิด เว้นแต่จัดกิจกรรมแบบออนไลน์ สีส้ม งดการจัดกิจกรรมที่เป็นสาธารณะ แต่ผ่อนผันให้จัดกิจกรรมที่จำกัดผู้เข้าร่วมกิจกรรม หรือกิจกรรมที่มีเฉพาะผู้คุ้นเคยได้ หรือพิจารณาจัดกิจกรรมแบบออนไลน์ ส่วนพื้นที่สีเหลืองและพื้นที่สีเขียวสามารถจัดกิจกรรมได้ แต่ต้องลดขนาดลงกว่าปกติ มีมาตรการลดความหนาแน่นของผู้ร่วมกิจกรรม และมีมาตรการควบคุมไม่ให้เกิดความคับคั่ง ทั้งนี้สามารถหารือกับคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดได้ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจังหวัดตัวเองเป็นพื้นที่สีอะไรนะฮะ ก็ลองค้นหาใน Google ดูนะครับ ก็ไม่สามารถบอกในคลิปนี้ได้นะครับ เพราะข้อมูลมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะฮะ สุดท้ายแล้ว ใครที่จะเดินทางก็ดูแลตัวเอง save ตัวเองกันดีๆนะครับ ใส่แมสล้างมือกันบ่อยๆนะฮะ คลิปนี้ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไปแล้ว ขอให้มีความสุขกับปีใหม่นะฮะ แม้ว่าปีนี้จะเป็นปีที่ค่อนข้างแย่เลยก็ตามนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป